สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเรียนรู้และพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน RMU Channel ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
ราชภัฏรื่นรมของเราชื่นชมสมความเพลินใจ มีแต่ความสุขในฤทัย ทั่วทินวิไลไกลแดนแห่งวิมาน
ที่น้องนกเป็ดนานให้ความชื่นช่ำทั้งความตระการนกส่งเสียงก้องดังขับขานลงเล่นสายทานได้พบผ่านทุกวัน
หวยพระคา ที่สามสร้างสัมพันธ์ สาวหนุ่มพบกันภายใต้แสงจันทร์ภาพฝันสุขุรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมและรายการ RMU Channel เช่นเคยนะครับซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมทุกๆท่านผ่านทางช่อง Skyline Cable ที วี จังหวัดมหาสารคามครับและในตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่บริเวณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาและบรรยากาศทางด้านหลังของผมตอนนี้นะครับหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้รับรายงานตัวนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วในวันนี้ครับก็เป็นกำหนดการรับชุดนักศึกษาใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ โดยในวันอังคารที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้น ก็จะเป็นนักศึกษาใหม่จากคณะวิทยาการจัดการ คณะเทคโนโลยีการเกษตร และคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ส่วนในวันที่ สิบหก พฤษภาคม ก็จะเป็นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ พร้อมด้วยวิทยาลัยกฎหมายและการปกครอง และวันที่วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ เป็นวันของคณะวิทยาศาสตร์ ส่วนวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมก็เป็นของคณะครุศาสตร์นะครับ ช่วงสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ก็จะเป็นบรรยากาศของการรับชุดนักศึกษาใหม่ของนักศึกษาใหม่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราไปพบกับคุณที่ราวานาแถมทอง ไปพูดคุยกับน้องๆนักศึกษาใหม่ว่าเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับน้องๆนะคะ วันนี้มารับชุดนะคะ เตรียมตัวที่จะเป็นนักศึกษาใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนกันทรวิชัยค่ะ
ค่ะ สอบได้สาขาวิชาอะไรคะ
อ๋อสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจค่ะ
อ๋อ คณะวิทยาการจัดการเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มารับชุด
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้เจอเพื่อนๆ
ใช่ไหมคะเราสอบได้รอบไหนลูก
ค่ะ รอบโควต้าค่ะ
รอบโควต้าอ๋อ
ค่ะ
เรียนเก่งเลยนี่เรา เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นี่
สามจุดสี่ห้าค่ะ
อ๋อเรียนยังไงให้ได้ สามจุดสี่ห้านี่
ก็เรียนแบบก็ศึกษาด้วยตัวเองบ้าง แล้วก็ในห้องเรียนบ้างค่ะ
ค่ะ อืมแล้วดีใจไหมที่ได้เข้ามาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ใฝ่ฝันมาตั้งแต่ยังอยู่มัธยม
อืม
ปลายอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราเราจะได้รับชุดแล้วเดี๋ยวยังไงเอามาอวดพี่ด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆคนต่อไปนะคะว่าเขามีความรู้สึกยังไงที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนเสลภูมิพิทยาคมค่ะ
ร้อยเอ็ด
ค่ะ
เออเป็นยังไงคะวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
ก็มารับชุดนักศึกษาค่ะ
ค่ะสาขาวิชาอะไรคณะอะไร
เอ่อสาขาวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ คณะ วิทยาการการจัดการค่ะ
วันนี้มีกี่สาขามารับทราบไหมเอ่ย
อ๋อ ไม่ทราบค่ะ
วันนี้มีตั้งมีสามคณะมารับด้วยกันวันนี้คึกคืนไหมเห็นเพื่อนๆหลายต่างคณะรู้จักเพื่อนเยอะหรือยัง
ค่ะ ยังค่ะ
อืมอาจารย์ให้นัดมาอีกทีวันไหนลูก
เอ่อคือรับชุดนักศึกษาแล้วก็ปฐมนิเทศค่ะ
อืมมาใส่ชุดนักศึกษาเพื่อที่จะมารับชุดวันนี้เพื่อที่จะใส่ชุดนักศึกษาใหม่แล้วก็มาปฐมนิเทศเป็นนักศึกษาใหม่ตื่นเต้นดีใจไหมลูก
ค่ะ ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ดีใจค่ะ
อืมเป็นยังไงเป็นนักศึกษาในราชภัฏแล้ว
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะคะนี่ก็คือเสียงเสียงจากน้องหลายๆท่านนะคะที่ เข้าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องผู้ชายอีกนะคะว่ามีความรู้สึกยังไงที่มารับชุดเป็นนักศึกษาใหม่วันนี้ค่ะ มาจากโรงเรียนอะไรคะ
ยาง
ฮะ
เนินยาง
ค่ะเป็นยังไงคะวันนี้มาทำมาได้ชุดอะไรบ้างนี่
ชุด นักศึกษาครับ
ค่ะได้กี่ชุด
ได้สองชุดสองชุดครับ
สองชุดแล้วมีแค่ชุดกับอะไรเอ่ย
รองเท้าครับ
เหรอใส่ได้ไหมลองใส่ดูหรือยัง
ยังครับ
ลองใส่ให้ดูหน่อยสิ เออใส่ใส่
ไม่สะดวก <laughs> ครับ
ไม่สะดวกใช่ไหมแล้วได้สาขาวิชาอะไรคะ
ตรง เทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
อ๋อคณะเกษตรใช่ไหมคะแล้วมีความรู้สึกยังไงคะที่ได้เข้ามาเป็นนักศึกษาสาขาของคณะเกษตรเลย
ครับ ครับ
สอบได้รอบไหนคะ
รอบทั่วไปครับ
รอบทั่วไปดีใจไหมคะ
ครับดีใจครับ <laughs> มากับเพื่อนครับ
ครับมากับใครคะวันนี้ มากับเพื่อนผู้ปกครองไม่มาใช่ไหมอืมเตรียมตัวที่จะเป็นนักศึกษาใหม่เราหรือยัง
ครับ ไม่มา
อ่าได้หอพักหรือยังคะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วอ๋อคุณพ่อคุณแม่ก็พาไปหาหอพักใหม่เรียบร้อยแล้วอ๋อโอเค เดี๋ยวไปคุยกับผู้ปกครองนะคะวันนี้พาลูกๆมารับชุดนะคะ
มากับลูกสาวค่ะ
มากับลูกสาวลูกสาวสอบได้สาขาอะไรลูกคะ
ค่ะ สาขาไอ้เทคโนโลยีสารสนเทศ
เทคโนโลยีสารสนเทศอ๋อคณะไอทีเป็นยังไงคะดีใจกับลูกลูกสาวไหมคะ
<laughs> ก็ดีใจค่ะ
มีกี่มีกี่คนคะลูกสาว
คนเดียวค่ะ
ได้ลูกสาวคนเดียวเลยทนทนเลย
ค่ะไม่ลูกชายคนหนึ่งคนโตค่ะ
อ๋อ ค่ะเป็นไงคะดีใจไหมที่ลูกได้สอบได้ของมหาลัยราชภัฏ
<laughs> ก็ดีใจค่ะ <laughs> ภูมิใจ
<laughs> ภูมิใจ <laughs> อ่ารับหรือยังคะหรือต่อแถวอยู่
ในต่อแถวอยู่ค่ะ
อ๋อก็รอได้หอพักให้ลูกสาวหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
อืมหอพักข้างในหรือข้างนอกคะ
ข้างนอกค่ะ
ข้างนอกโอเคโอเค
<laughs> เขาอยากได้ข้างนอก
อ่าค่าใช้จ่าย
ยังไม่รู้เลยค่ะ
อืม
เขายังไม่บอก
แต่ก็พร้อมที่จะ
ค่ะพร้อมที่จะ
ส่งเสริม
ส่งเสริมค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพีรพจน์อีกฝั่งหนึ่งนะคะว่ามีความพร้อมของนักศึกษาในการที่จะมาเป็นนักศึกษาใหม่ของเรายังไงค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับน้องวุฒิพงศ์นะครับซึ่งเป็นนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการตัวนิดนึงครับ
ครับ ผมชื่อนายวุฒิพงษ์ชลาใสเป็นนักเรียนจากโรงเรียนจตุรพักตรพิมานรัชดาภิเษกครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จตุรพักษ์ใช่ไหมครับมาไกลเลยนะครับ
ครับ ครับ
มาเรียนที่คณะอะไรของที่นี่ครับ
สัตวศาสตร์ครับ
สัตวศาสตร์ทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้เอ่ย
ครับ เออคือในความคิดของผมตอนแรกผมเป็นคนชอบสัตว์อยู่แล้ว ในความคิดของผมมันมีเลือกสองอย่างคือสัตวแพทย์กับสัตวศาสตร์
ครับ
สัตวศาสตร์มันเป็นการรักษาเอ้ยสัตว์โทษครับ
ครับ
สัตวศาสตร์มันเป็นการดูแลส่วนสัตวแพทย์มันเป็นการรักษา
ครับ
ระหว่างการรักษากับการดูแลที่ดี คุณจะเลือกเอาอะไรครับ ถ้าเป็นผมผมจะเลือกเอาการดูแลที่ดีครับ ถ้าเกิดการดูแลที่ดีก็จะทำให้ไม่ต้องเกิดถึงเรื่องการรักษาครับ
อืมโอ้เยี่ยมไปเลยนะครับแล้วทราบไหมครับว่าคณะเทคโนโลยีการเกษตรของเราในสาขาสัตวศาสตร์เนี่ย นอกจากจะเรียนในเรื่องของการดูแลรักษาสัตว์แล้วนะฮะยังสามารถต่อยอดไปในเรื่องของถ้าเกิดเราอาจจะเปลี่ยนใจอยากเป็นสัตวแพทย์อย่างนี้หรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์เกี่ยวกับสัตว์เราก็สามารถเรียนได้
ครับ คือมันจะไม่ได้เกี่ยวกับสัตว์อย่างเดียว มันจะไปทางมีทางพืชที่เกี่ยวกับสัตว์อย่างนี้
อืม
พืชที่ใช้เพาะปลูกแล้วนำให้สัตว์กินอย่างนี้ครับ
เกี่ยวกับอาหารการกินของสัตว์ด้วยนะครับแล้วเลือกที่นี่เป็นที่แรกเลยหรือเปล่าครับ
ครับ ก็ก็เลือกที่นี่เป็นที่แรกครับ เพราะว่ามันก็ใกล้บ้านก็ไม่อยากไปไกลพ่อแม่สักเท่าไหร่ครับ
แล้วเป็นยังไงตอนนี้สำเร็จแล้วได้มาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏแล้ว
ก็รู้สึกดีใจครับ คือ ก็คล้ายๆว่าตอนแรกผมก็ คิดนะคิดหนักเลยครับกว่าจะมาคิดได้ตอนแรกผมก็จะไปเป็นครูเป็นนั่นเป็นนี่แต่สุดท้ายก็
ฮะ ครับ
มานั่งคิดกับตัวเองดีคิดจากสิ่งที่ตัวเองชอบ
ครับ
และสุดท้ายก็ทำให้ผมคิดออกมาเป็นสาขานี้ได้ครับ
เอาล่ะวันนี้พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องวุฒิพงษ์มากๆแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้เป็นนักศึกษาแล้วอีกสี่ปีข้างหน้าก็จะเป็นบัณฑิตขอให้ตั้งใจเรียนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ที่บริเวณหน้าศูนย์แพทย์ราชภัฏศรีสวัสดิ์มหาสารคามนะครับซึ่งอยู่บริเวณใต้อาคารกองกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม แล้วก็ศูนย์แพทย์ราชภัฏศรีสวัสดิ์มหาสารคามนี้นะครับก็คือหน่วยงานหนึ่งของโรงพยาบาลมหาสารคามครับที่ให้บริการกับประชาชนในบริเวณชุมชนศรีสวัสดิ์นะครับซึ่งก็มีการให้บริการในเรื่องของการตรวจรักษาโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคทั่วไปนะครับตลอดจนการให้บริการในเรื่องของการปฐมศึกปฐมพยาบาลนะครับซึ่งด้านในนะครับขณะนี้คุณธิราวันกำลังรออยู่กับทางเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์แพทย์ราชภัฏศรีสวัสดิ์มหาสารคามเพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการต่างๆ ตลอดจนโครงการที่ทางโรงพยาบาลมหาสารคามได้จัดขึ้น นั่นก็คือโครงการตรวจสุขภาพประจำปีแก่ผู้ป่วยโรคเบาหวานในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดและพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทางด้านในกับคุณธิราวันครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันก็มาอยู่กับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะคุณสมบูรณ์แผนสมบัตินะคะซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์แพทย์ราชภัฏศรีสวัสดิ์มหาสารคามของเรานะคะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มีผู้ป่วยมาทำการรักษาเยอะไหมคะ
วันนี้ก็รู้สึกว่าอบอุ่นขึ้นกว่าทุกวันเพราะว่ามีหมอออกตรวจนะคะ
อื
เพราะวันอังคารกับวันพฤหัสนี้เราจะมีหมอออกตรวจ
ม อืม
คนไข้ก็จะรับรู้จากการสื่อสารของเราว่าหมอจะออกตรวจวันอังคารกับวันพฤหัสคนไข้จะรู้สึกว่าจะเริ่มมา
อืม
เพราะด้วยความที่เขาอยากพบหมอเนาะ
ค่ะค่ะ
ไม่อยากพบพยาบาลเท่าไหร่
<laughs> ค่ะ
นะคะก็เลยมีคนไข้
ก็
อบอุ่นขึ้นเยอะวันนี้อ่าฮะ
อบอุ่นขึ้นเยอะใช่ไหมคะเป็นยังไงคะในการบริการของเราที่นี่มีการบริการเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
การบริการนะคะการบริการของเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการตรวจรักษาในภาคเช้าตามตามจริงๆแล้วในภาคเช้าเนี่ยเราจะมีการตรวจรักษาตรวจรักษาทั่วไป
ค่ะ
แต่คนไข้ที่เป็นเฉพาะทางพวกเบาหวานความดันเนี่ยเราจะนัดพบคุณหมอในวันอังคารกับวันพฤหัสการตรวจรักษาทั่วไปอย่างเช่นพวก ตรวจโรคทั่วไปหรือไม่ว่าคนไหนที่เป็นเด็กเป็นอะไรที่ไม่สบายนี่ก็มาได้แล้วก็คัดกรองเบาหวานความดันประมาณนี้คือการตรวจรักษาทุกอย่าง
ค่ะ อืม
นะแต่วันอังคารเราก็จะมี พิเศษอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ฉีดวัคซีนเด็กในช่วงบ่าย
อ๋อ
เด็กเนี่ยไม่ต้องเข้าในโรงพยาบาลมานี่หมดเลยเด็กแรกเกิดถึง
ค่ะ ใกล้ๆบ้านเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถึงห้าขวบมันจะมีฉีดวัคซีน
อืม
มันก็ตามตามเดือนที่คุณหมอเขานัดว่าสองเดือนสี่เดือนหกเดือนก็ว่าไป
ค่ะ
วัคซีนก็จะได้เหมือนโรงพยาบาลทุกอย่าง
อืม
ไม่ได้แตกต่างเลย
ค่ะ
เหมือนของคลินิกทุกอย่าง
<laughs> ค่ะโอเคมีบริการหลายอย่างให้กับชุมชนใกล้เคียงของเราเรามีบริการชุมชนที่ที่เป็นมามาใช้บริการของเรามีกี่ชุมชนคะ
นะคะ ค่ะ ชุมชนที่เราให้บริการในซึ่งซึ่งเรารับผิดชอบตัวนี้ก็คือหกชุมชน
ค่ะ
ก็ประกอบไปด้วยศรีสวัสดิ์หนึ่ง สอง สามเนาะ
อืม
แล้วก็ปัจฉิมทัศน์หนึ่ง สอง
ค่ะ
ตากศิลา
อืมหกชุมชนพอดี
นะคะ หกชุมชน
อืมซึ่งของเรานี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์แพทย์ราชภัฏทำไมถึงเลือกที่นี่เป็นเป็นเป็นจุดศูนย์กลางของการบริการคะ
ตอนแรกเนาะเราก็หาสถานที่เราไม่มีครั้งแรกที่มาอยู่ ซึ่งการที่จะได้ใจชุมชนนี่มันยากนะเพราะว่าชุมชนเราเพิ่งเข้ามาในปีห้าสองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราช่วงแรกที่เรามาเราไป เราไปขอท่านเจ้าวาด
ค่ะ
เป็นตั้งศูนย์เป็นศูนย์อ่าเป็นศูนย์สสมช
ตั้งศูนย์
ซึ่งเป็นลักษณะอ่าศูนย์สาธารณสุขชุมชนใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ก็ไปไปตั้งอยู่ที่ที่ วัดที่มุมมุมเซเว่นนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะอืม
ตรงนั้นเนาะ ตรงนั้นแล้วทีนี้เราอยู่ประมาณ เกือบสองปีนะ
ค่ะค่ะ
เกือบสองปีตั้งแต่ปีห้าสองไปปลายช่วงกลางปีห้าสองจนถึงวันที่หนึ่ง เมษา ปีห้าสี่
อืม
เรามาเปิดอยู่ที่นี่เนื่องจากว่าเราไปมองว่าตรงนั้นคือในส่วนที่การให้บริการอย่างเช่นมันจะมีส่วนหนึ่งที่มันไม่เหมาะสมก็คือพวกตรวจภายในตรวจมะเร็งปากมดลูก
อืม ก็อยู่ในวัด <chuckles>
ถ้าเราใช่บางคนผู้หญิงบางคนก็ไม่ ก็ไม่ไม่กล้าที่จะทำตรงนั้นแล้วก็ในส่วนที่เป็นทางพุทธศาสนาเราจริงๆเรามองแล้วมันก็ไม่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่
ไม่กล้าอืม ค่ะ ค่ะ ไม่เหมาะอืมค่ะค่ะ
เราก็เลยประชาคม ชาวคุ้มหกชุมชน
เลือกที่นี่เป็นศูนย์กลาง
ใช่ประชาคมประชาคมชาวคุ้มไม่เราเลือกตัวแทนทั้งทั้งหกชุมชนไม่ว่าจะอสมประธานชุมชนคนในหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
นักศึกษานักเรียนทุกคนทุกกลุ่ม
ค่ะ
มาประชาคมกัน ที่วัดแล้วก็มาเลือก ว่าเราเสนออยู่มุมนั้นมุมนี้มันมีที่เช่าตรงนั้นเขาเสนอมาอยู่ในชุมชนที่เช่าแล้วก็มองแล้วว่าไม่สะดวก
ค่ะค่ะค่ะ อืม
แล้วก็บอกว่าเสนอตรงนี้ นะมีเสนอตรงนี้ด้วยว่าเออเสนอตรงนี้นี่แล้วทางนี้จะว่ายังไง
อืม
อ่าเราก็เลยมาลองเพราะว่าเสนอตรงนี้ปั๊บเห็นอาจารย์กิติกรเนาะอาจารย์กิติกรนี่คือเสนอให้มาว่ามาดูมาดูหน่อยได้ไหมที่ศูนย์เราอยากให้เกิดว่างั้นก็เลยเออโอเคเรามาดู
ค่ะ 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 อืม อืม
พอเราประชาพอเรามาดูเสร็จปั๊บเราก็เลย ให้อสมหรือชุมชนต่างๆไอ้ประธานชุมชนมาดูด้วย
ค่ะ
ก็พอมาดูด้วยเขาเห็นชอบแล้วก็มีการประชาคมเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
อันนี้คือที่ไปที่มาของการ
มาตั้งที่นี่เป็นศูนย์กลาง
อ่าการมาตั้งศูนย์ ศูนย์ที่นี่
ค่ะ
อ่าเขาบอกว่าประชาคมก็บอกว่า อ่ารถก็มาสะดวกถ้าบอกว่าให้เขาเข้ามาเขาเข้ามาก็ประมาณนี้
อืม ที่ไหนศูนย์แพทย์ราชภัฏก็คือราช่ภัฏเลย
ใช คือคือสถานที่จอดรถอะไรก็สะดวกหมดไง
อืมใช่ใช่ค่ะก็เป็นบริบทของมหาวิทยาลัยของเรานะคะที่เป็นการบริการของชุมชนจริงๆนะคะและทราบมาว่าวันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะคะมีโครงการดีๆให้กับชุมชนของเราเป็นโครงการเกี่ยวกับอะไรคะเห็นบอกว่าเป็นการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ
ก็เลย ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะอันนี้เป็นโครงการของ อ่ากลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง
อืม
ซึ่งซึ่งกลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่เรารับผิดชอบในชุมชนของเรานี่ ตอนนี้เราเราคัดกรองเฉพาะกลุ่มเบาหวานก่อนนะคะกลุ่มที่เป็นโรคเบาหวานเบาหวานและความดัน
ค่ะ
เบาหวานเฉยๆและเบาหวานและความดัน
อืม
ซึ่งส่วนนี้นี่บางทีเราอาจจะเข้าไม่ถึงทุกทุกหลังคาเรือน
อืม
เราอาจจะเข้าไม่ถึงเพราะว่าคนไข้พวกนี้จะไปที่ศูนย์มมส
อืม
โรงพยาบาลมั่ง
ค่ะ
ซึ่งยังไม่เข้ามาถึงเราเลย
อืม
เพราะการเก็บข้อมูลของของคนไข้เหล่านี้ก็จะมีข้อมูลเบื้องต้นคือเจาะเลือดชุดใหญ่
อืม
ชุดใหญ่ของเรานี่ก็มีพวกเบาหวาน ไขมันกรดยูริก
อืม
สารน้ำในร่างกาย พวกนี้ทุกปีต้องมีการตรวจในผู้ป่วยเบาหวานอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปี
อื
และมีการตรวจจอประสาทตาหนึ่งครั้งต่อปี
ม อืม
ตรวจฟันหนึ่งครั้งต่อปี
อืม
ตรวจเท้า
อืม
ซึ่งเป็น
ปลายประสาทใช่ไหมคะอืม
ตรวจปลายประสาทนะคะ ซึ่งเป็นปลายประสาทตรวจว่าการทำงานของเท้าของเรานี่ทำไมทำไมเขาถึงตรวจเพราะว่าเขาเรียกว่าภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานมันมีอยู่มีสี่อย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ
ตาไตตีน แล้วก็ตีบตีบคืออะไรตาก็คือเบาหวานขึ้นตาทำให้เกิดตาบอดได้
อืม อืม
ไตคืออะไร
ทานยาเยอะเหรอคะ
ทานยาเยอะอะไรไปประมาณนี้มันก็จะภาวะที่จะตามมาคือไตวายได้
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเราไม่มีการตรวจไตตรวจการทำงานของไต
อืม
ตาไตตีนก็คือปลายประสาท
ตีน อืม
เพราะว่าเลือดจะไปเลี้ยงปลายประสาทนี่น้อยลง
อืม
เพราะว่าเลือดนี่มันมันเขาเรียกว่า
ทานฉีดๆใช่ไหมคะ
ถ้ามีน้ำตาลอ่าถ้ามีน้ำตาลเยอะนี่การไหลเวียนมันก็จะหนืดใช่ไหมเหมือนเราเราเคี่ยวน้ำตาลอ่ะ
อ๋อมันก็เลือดแล้วมันก็ไปเลี้ยงปลายเท้าไม่ทันอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ใช่ ส่วนปลายไม่ไม่ไม่เยอะไม่ไม่เยอะมันก็จะเกิดการชา
อืม อืม
นี่การชาตัวนี้นี่เป็นแผลเมื่อไหร่คนไข้เบาหวานไม่รู้
อืม
ยกเว้นมันจะถึงปวด
อืม
คือมันมันมันบวมมันอักเสบจนถึงมันถึงเส้นประสาทข้างในแล้วถึงจะรู้
ค่ะๆ อ๋อ
สุดท้ายตรงนั้นก็คือมีความพิการเกิดขึ้นแล้ว
อืม
คือเป็นแผลแล้วตัดนิ้วตัดเท้าตัดอะไรนี่คือคือนี้คือตีบคืออะไร
ค่ะ
เส้นเลือดในสมองตีบ
อ๋อ
เพราะอะไร เพราะว่าเลือดนี่มันหนืดมากใช่ไหมน้ำตาลสูง
ค่ะ ค่ะ
มันไปเลี้ยงสมองไม่ได้
อืม
เลือดมันก็จะตีบ
อืม ไปเลี้ยงสมองไม่ทัน
ใช่ไหม ใช่เลือดมันก็จะคือมันคือมันคือมันมันมันเลือดมันวิ่งไม่ได้ตรงเลือดตรงนั้นน่ะเส้นตรงนั้นมันก็จะเริ่มตีบเริ่มฝ่อเริ่มอะไรลง
ค่ะ และที่อาการช็อกที่ว่าหน้ามืดลงไปเลยอย่างงี้ก็คือตัว
ตัวนั้นเป็น
หน้า
น้ำตาลในเลือดต่ำ
อ๋อ
มันในในผู้ป่วยเบาหวานเขาจะมีหนังสือคู่มือ
ค่ะ
มันจะมีคู่มือตรงนั้นน่ะหนังสือคู่มือตรงนั้นเขาจะบอกว่ามันจะมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงน้ำตาลในเลือดต่ำแต่ส่วนมากคนไทยไม่ชอบอ่าน
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
คนไทยไม่ชอบอ่านแล้วเขาก็ไม่ค่อยอ่าน
ออกกำลังกาย
แล้วเขาก็ไม่ค่อยอ่านแล้วเขาก็ไม่ค่อยปฏิบัติตัว
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งตรงนั้นมันมีหมดหนังสือเบาหวานเดี๋ยวให้ดูหนังสือเบาหวานนิดนึงนะคะนี่นะคะนี่ตัวนี้เยอะแยะเลยอ่าโชว์
อืม ค่ะๆอืมอันนี้โชว์โชว์ให้กล้องค่ะโชว์ให้กล้องแล้วมีหนังสือเบาหวาน
อ่าหนังสือเบาหวานนี่โครงการตรงนี้เราก็มีเกิดความความ
ค่ะ
ตระหนักถึงในกลุ่มของประชากรของเราที่เป็นเบาหวานเนาะเราก็อยากให้มันครบวงจรซึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งตามหลักของสปสชของเราถ้าเมื่อไหร่เราเข้ามารับผิดชอบคนในชุมชน
ค่ะ อืม
ซึ่งมีโรคเรื้อรังอยู่ในชุมชนสิ่งเหล่านี้คือการตรวจตาตรวจเท้า
อืม
ตรวจฟันในผู้ป่วยซึ่งเป็นโรคเรื้อรังกลุ่มนี้มันต้องได้ตรวจ
อืม
เกือบร้อยจริงๆแล้วเขาอยากให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
ค่ะ
แต่เราจะทำได้เท่าไหร่นั้นเป็นอีกของเราที่มีความสามารถของเราจะถึงแค่ไหน
อืม
อันนี้คือเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่ง
ค่ะ
ของการดูแลผู้ป่วยเบาหวานผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรัง อันนี้คือโครงการของเราที่ไปที่มาเพราะว่า เรายังเก็บข้อมูลเรื่องการตรวจชุดใหญ่ของเราเนี่ยยังไม่ได้เพราะว่าคนไข้ไป ไปที่อื่นกระจัดกระจาย
ไปที่อื่นก่อน อืม
ถ้าเกิดโอเคถ้าคนไข้เรากลุ่มนี้ เรามาอยู่ที่นี่รับบริการที่เราหมดตลอดทุกคนเนี่ย เราก็คงไม่มีโครงการลักษณะแบบนี้แบบบูมลักษณะใหญ่แบบนี้ถ้าถ้าถ้าแบบนี้เราก็คือมันบูมเพราะว่าที่ผ่านมานี่คนไข้คือเขาเรียกว่าไป ใครว่าตรงไหนดีก็ไปประมาณนี้เราก็พยายามจะทำให้มันครบวงจร
อืม
ที่ไปที่มาของอยากดูแลคนไข้ให้มันครบ วงจร
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวโอกาสนี้ก็เดี๋ยวให้เชิญชวน อ่า ชุมชนต่างๆนะคะ เข้ามาให้บริการกับเราหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ในในโอกาสของอ่าเปิดศูนย์จริงๆเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะเปลี่ยนอีกไหมรัฐบาลนี้เปลี่ยนชื่อใหม่อีกแล้วบอกว่าเป็นก่อนหน้านี้ใช้คำว่าศูนย์แพทย์ราชภัฏศรีสวัสดิ์มหาสารคามเครือข่ายโรงพยาบาลมหาสารคามทีนี้ได้ยินแว่วๆว่าจะเปลี่ยนไหมว่าเป็นศูนย์สุขภาพชุมชนชุมชนเมือง
ค่ะ ค่ะ ชุมชน อืม
ราชภัฏยาวเลยทีนี้
ค่ะ
ราชภัฏศรีสวัสดิ์มหาสารคามเครือข่ายโรงพยาบาลมหาสารคาม
อืม อืมจะได้ครอบคลุม
ซึ่งเป็นศูนย์สุขภาพอ่าซึ่งครอบคลุมของโรงพยาบาล
อืม
การบริการทุกอย่างเหมือนโรงพยาบาลหมด
อืม
อ่าไม่ว่าจะสิทธิ์บัตรทองโรงพยาบาลนะคะบัตรสุขภาพโรงพยาบาลอ่าระบบจ่ายจ่ายตรงเบิกได้แต่ว่าในลักษณะแบบนี้ก็คือต้องสำรองจ่ายแล้วก็สามารถที่จะไปเบิกได้
อืม อืม
นะคะสิทธิประกันสังคมนะคะเราก็เราก็บริการแล้วก็ไม่ได้สำรองจ่าย
อืม
ประกันสังคมไม่สำรองจ่ายนะคะเน้นตรงนี้เพราะว่าอยู่ที่นี่ประกันสังคมเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ให้บริการทุกวัน
อืม
ตั้งแต่เวลา แปดจุดศูนย์ น ถึง สิบหกจุดศูนย์ น ไม่เว้นวันเสาร์อาทิตย์
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแพทย์ออกตรวจวันอังคารและวันพฤหัส
อื
แต่อนาคต
ม
ก็จะมีห้อง นวด
ค่ะ
นะคะห้องนวดเพื่อสุขภาพแพทย์แผนไทยแล้วก็ทันตกรรม
อืม
อนาคตนะคะคงคงไม่เกินปีนี้พยายามจะไม่ให้เกินปีนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
พยายามว่าทุกอย่างเราจะให้ไม่เกินปีนี้
อืม
เพราะว่าผู้บริหารก็เห็นความสำคัญนะในส่วนของการดูแลชุมชนแล้วก็เขต นักศึกษาซึ่งมาขึ้นทะเบียนสิทธิ์กับเราก็ไม่ใช่น้อย
ค่ะ
นะ
อ่าเอาละค่ะท่านผู้ชมคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่ทางศูนย์แพทย์สุขภาพชุมชนเมืองศรีสวัสดิ์นะคะได้จัดทำขึ้นนะคะซึ่งเป็นการบริการเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะซึ่งผู้ป่วยก็จะเป็นในส่วนของผู้ป่วยโรคเบาหวานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะซึ่งการบริการในวันวันที่ สิบเจ็ด นะคะยังไงก็ขอเรียนเชิญผู้ป่วยหรือว่าชาวชุมชนไม่ว่าจะเป็นชุมชนศรีสวัสดิ์หนึ่ง สอง สาม ปัจฉิมหนึ่ง สองแล้วก็ตากศิลานะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองศรีสวัสดิ์ที่อาคารกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสมบูรณ์แผนสมบัติเป็นอย่างมากนะคะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์แพทย์ราชภัฏศรีสวัสดิ์มหาสารคามขอบพระคุณค่ะ
ครับและนี่ก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel ในวันนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม วันนี้ผมเพียรพจน์ยอดยิ่งพร้อมทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามต้องลาไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเถิดจากศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม